สวัสดีครับ วันนี้คุณครูจะมาจับรางวัลนะครับสำหรับเด็กที่ทำงานส่งครูในวันสัปดาห์ห้องสมุดนะครับ ในนี้มีรายชื่อทั้งหมด สี่สิบ ชื่อนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะจับมาทั้งหมด ห้า รางวัลนะครับ หนึ่งนะครับ นฤพัฒน์นะครับ ได้รางวัลนะครับ เห็นไหมเอ่ยนฤพัฒน์ รางวัลที่สองนะครับ จิรยาพรนะครับ รางวัลที่สามนะครับ ทิพธิดาครับ รางวัลที่สี่นะครับ จิรโชติครับ และรางวัลสุดท้ายนะครับ ชัยวัฒน์ครับ สำหรับผู้ที่มีรายชื่อนะครับ ติดต่อครูทางไลน์นะครับ เดี๋ยวครูมีของรางวัลเล็กๆน้อยๆให้นะครับ สำหรับกิจกรรมต่อไป ถ้ามีรับรางวัลอีกเดี๋ยวครูจะมาจับฉลากแบบนี้อีกนะครับ หวังว่านักเรียนจะเข้าร่วมกิจกรรมกับคุณครูทุกๆกิจกรรมนะครับ สวัสดีครับ